ทัพอสูรของสหมลิวันถูกทัพพญานาคบุกโจมตีป่นปี้จนตั้งตัวไม่ทันศึกครั้งนี้พวกอสูรจึงต้านทานทัพนาคไม่ไหวบรรลัยให้หนีตายวอดวายกันไปหมดสลดหดหู่ให้อสูรยักษ์ล้มตายเกลื่อนเตือนในใจจะหาใครมาช่วยซวยแล้วครั้งนี้เราสหมลิวันพลันได้หยุดคิดนิมิตตั้งสติได้จึงกำกายสั่งให้เสนาอสูรไปส่งข่าวกับท้าวลัสเตียนที่กรุงลงกาเพื่อขอความช่วยเหลือลัสเตียนไม่นิ่งนอนใจใครกันมันกล้ามาสู้รบกับบรรดาญาติเราเอาละสั่งจัดทัพพับเมืองไปบุกช่วยด้วยสั่งให้เสนายักษ์บุกตีทัพนาคจากด้านนอกเข้าไปด้านในบอกให้ฝ่ายมหายมยักษ์ทัพของสหมลิวันบุกตีจากด้านในออกมาด้านนอกทำท่าว่าจะชนะเรื่องราวจะสนุกแค่ไหนนั้นติดตามไว้รับชมในช่องทางนี้ได้เลยครับ